นี่นะครับ วันนี้ลูกค้ามารับรถ ZX14R นะครับ จบจัดไฟแนนซ์นะฮะ สวยมากเลยนะครับคันนี้ใครได้ไปโชคดีมากๆรถวิ่งพันกว่าโลครับ โอเค ใครสนใจติดต่อที่เซลตั้มได้เลยนะฮะที่ 063-565-3545 นะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ดูขาตั้งนะครับ ครับ ไปแล้วยักษ์ใหญ่ สีเขียวนะฮะ มาดูยักษ์ใหญ่คาวาซากิอีกนะครับตอนนี้เรามีเหลืออีก2คันนะฮะคาวาซากิ GTR 1400 นะครับ อันนี้เป็น sport touring นะครับ นี่มีราคา 399,000 นะครับวิ่ง 30,000 โลนะครับมีท่อแต่ง Two Brother นะครับกระเป๋า3ใบ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะฮะ คันนี้ปี 2016 นะครับ 429,000 บาทนะวิ่งมา 19,000 นะครับ สนใจติดต่อที่เซลล์ตั้มได้เลยนะครับ 063-565-3545 นะครับ